สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ เราก็มาตามต่อนะคะ แนวทางสูตรหวยลาวพัฒนานะคะ งวดวันที่ 21 นะคะ งวดที่ผ่านมามีเซียนไดเนียเขานะคะ สูตรหวยลาวของแอดมินนะคะ 93 นะคะ ค่ะนะคะเราก็มาตามต่อนะคะ สวัสดีค่ะนะคะแนวทางหวยลาวนะคะ สูตรหวยลาวนะคะ ของเซียนนะคะ มีเซียนไหนนะคะเข้าบ้างนะคะ สูตรหวยลาวนะคะ เราก็มาดูงวดที่ผ่านมานะคะ โอ้ยเอ็ดมินให้เด่น6นะคะ แล้วก็เจาะตัวกันให้93ตัวเดียวนะคะ แล้วก็ เด่น6เด่น63กับไป93นะคะงวดที่ผ่านมานะคะงวดที่18งวดวันที่21นะคะ ตรงกับวันจันทร์นะคะกับ สูตรหวยลาวนะคะ ได้เด่น1นะคะ มี1มี1นะคะ มี2มี4เด่น1มี7นะคะ มี9ของเส้นเปนะคะ ของเส้นเปกับเขาอีกแล้วนะคะ เด่น1นะคะ ก็จะมี12นะคะ14และ19 49 29 47นะคะ เด่นสุดๆ12 29และ47นะคะ นี่เลข7เด้อนะคะ ตัวกันนะคะ17นะคะ ตัวกัน นะคะทบทวนตัวเลขนะคะสูตรหวยล่างมี1มี2มี4มี7มี9นะคะ จับคู่1 2นะคะ1 4 1 9 4 9 2 9 4 7นะคะ1 2 2 9 4 7ตัวเด่นนะคะงวดนี้นะคะตัวกัน1 7เด่น7วิ่งเด่น1วิ่ง1รูด1นะคะแล้วก็ตัวกัน1 7 1 7นะคะเน้นๆนะคะ712นะคะ729 147นะคะท่านผู้ชมก็พิจารณานะคะชื่นชอบนะคะก็ตามไม่ชอบเราก็ผ่านเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็รอนะคะ เบิ่งแนวทางของแต่ละเซียนนะคะท่านผู้ชมมันจะให้แนวทางเลขเด่นเลขวิ่งนะคะตัวเจาะตัวไหนนะคะสวัสดีค่ะนะคะก็